เย้ เอาอะไรมาถวายครับวันนี้
ข้าวมาถวาย
โอ้มีจุดด้วยวันนี้วันอะไรถึงมาถวายกันนะ
อ่าอ่าอ่าป่อบ้านเจ้า
อ๋อ
ป่อบ้านที่ป้าประทักษาเขาเนี่ย
อ๋อประมาณเสียเนาะ อ๋ออ๋อผมมา
สาสาหลานปลูกปลูก
ครับผม ผมก็ชอบมานี่โอ้นี่สะอาดตรงนี้สะอาดผมชอบมานั่งตรงนี้เล่นนี่ มานั่งเล่นตรงนี้
คนลงมานี่มันเที่ยวเนาะ
เอ้ใครมาช่วยเพี้ยวนี่อ่ะ
เจ้า
เออเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ท่านทายจะมาทำความสะอาดเล่นๆในเนี้ยทำความสะอาดนิดหน่อย นี่ผมจะชอบมานั่งสมาธิตรงนี้ครับตรงนี้ร่มรื่นนะเอาผ้ามาปูเล็กน้อยนะ
มาคนเดียวผมได้อีกไอ้ลูกแกเก้าสิบสามเนาะ
ชอบ ครับนอนเลยนอนทำสมาธิ หรือว่ายืนทำสมาธิก็ได้นะฮะเออนะครับ โอเคนะฮะถวายเลยฮะถวายคืนเลยนะครับโอเคฮะขอบคุณครับขอบคุณครับยิ้มนะฮะ <laughs> ถ้าไม่ได้ ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะฮะขอบคุณนะครับ โลภมากไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ท่านยังไม่ได้ฉันเลย <laughs> เดี๋ยวโดนเบิร์ดกันโหลกด้วยแบบไม่รู้ตัวนะฮะ โอเค ไปชิมเล่นกันหน่อยดีกว่านะฮะอาจจะจืดหรือเปล่าเนี่ย นะถ้า ถ้าไม่ได้สารแล้วแย่แน่เลยนะฮะโอ้โห นี่คือวิธีที่ถูกต้องเลยนะครับการถวายนะครับไม่ต้องเจาะนะครับนะฮะไม่ต้องเจาะนะฮะเดี๋ยวมดจะเข้านะครับนะฮะ ไม่ต้องเจาะนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวมาขอคืนเมื่อไหร่ก็เจาะได้นะฮะนะครับ ไม่ถึงคนน่ะนะคนน่ะคนจะมาเจาะอย่างผมเนี่ย โอเคอย่างนี้กินได้ฮะทุกทีถ้าโดนเจาะแล้วผมไม่เอานะ โอเคมีขนมเล็กน้อยนะครับ